ค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ ก็ หลังจากทำ Foxy Eye ไปได้สามอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็คือปัญหาที่มีก่อนมาพบคุณหมอก็คือหางตาตรงเนี้ยค่ะจะตก แต่ว่ามันทำให้เวลาเรายิ้มอะค่ะ มันไม่ไปกับหน้าเราด้วย พอเราได้เจอเทคนิคของอาจารย์เป็น Foxy Eye นะคะ ตอนนี้ทำไปสามอาทิตย์แล้วค่ะ แผลยุบเร็วมาก แล้วก็ตายิ้มก็ดูสดใสขึ้นค่ะ ตอนนี้แต่งหน้าก็แต่งง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
หลัง
ก็
หลังทำไปรู้สึกพอใจกับ
ใช
ผลลัพธ์มากเลยใช่ไหมคะ
่คือดีมาก คือจะมีปัญหาว่าโครงหน้าค่อนข้างใหญ่ถ้าเทียบกับตาตัวเองอะนะคะ ก่อนหน้านี้เคยพยายามหาเทคนิคที่จะทำให้ดวงตาดูโตขึ้น ดูแบวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จนมาเจอ Foxy Eye นี่แหละค่ะ ทำให้ตาเราดูแบบ โตขึ้น แล้วก็ยิ้มสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คือการทำ Foxy Eye นี่คือตอบโจทย์
ใช
กับคุณยุ้ยเลย
่ใช่ ดวงดีมากที่รอจนมีนวัตกรรมนี้ <laughs> ไม่หนีไปทำอย่างอื่นซะก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ